เอาเลยครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Dead by daylight Mobile นะครับ วันนี้เราจะมาทำ content ก็คือผู้เล่นใหม่นะครับควรจะเลือก Survivor หรือ Killer ตัวไหนดีนะครับ โดยข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวและประสบการณ์ของผมเองนะครับ บางคนบอกประสบการณ์ rank สิบสาม เองอยากให้ดูนี่นะครับ ก็อันนี้เป็นภาพจาก stream เก่าๆของผมนะ ก็น่าจะประมาณ สอง ปีได้ละจากที่เห็นนะครับผม rank หนึ่งนะ ถ้าเกิดคุณได้มาเล่นจริงๆคุณก็จะรู้ว่า rank หนึ่ง Dead by มันไม่ใช่เรื่องยากนะ แค่คุณต้องมีเวลาเล่นให้กับมัน ก็เนื่องจากเซิร์ฟ SEA ของทาง NetEase เนี่ยจะมาเปิดนะครับ ผมก็เลยโหลดเกมนี้กลับมาเล่นนะ ก็สำหรับใครที่อยากดูแนะนำ Sur หรือ Killer นะครับ ดูตามแถบเวลาที่ผมทำ mark ไว้ให้ได้เลยนะครับ ก็มาเริ่มต้นจากของ Killer นะครับ เนื่องจากมีน้อยตัวละครกว่านะ ก็วิธีการดูตาราง tier นี้นะครับ แนวตั้งก็คือ tier ความเก่งของตัวละครนะ เอาไปใช้ในการไต่ rank อะไรพวกนี้นะครับ ส่วน tier แนวนอนเนี่ยจะเป็นความเก่งของ perk นะว่ามันจำเป็นขนาดไหนนะครับ แต่ก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเกมเนี่ยมี perk ให้เลือกใช้หลากหลายหลายสไตล์นะ บางอันก็จะเป็น content เป็นมีมเลยอะไรประมาณนี้ แต่พอแบบใส่รวมๆกันแล้วมันก็อาจจะเก่งขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเล่นเลยนะ โดยที่ผมจะอธิบายนะครับจากซ้ายไปขวาแล้วก็บนลงล่างนะครับตาม tier perk นะ ตัวแรกครับ The Nurse ครับมีความสามารถในการ blink หรือ warp ไปในจุดที่ต้องการได้นะครับ ฟังแค่นี้ก็น่าจะโกงแล้วใช่ไหมครับ แต่มันมีข้อจำกัดตรงที่ความเร็วในการเดินของมันเนี่ยอยู่ที่ สามจุดแปด เมตรต่อวิเองนะครับ ซึ่งช้ามากๆเทียบกับฆาตกรตัวอื่นเนี่ยขนาดเทียบกับ Sur ยังถือว่าช้าเลยนะครับทำให้คนที่เล่นตัวนี้เนี่ยต้องมีความชำนาญอย่างมากเลยนะ ก็สำหรับตัวของ The Nurse นะครับ perk เด่นๆเนี่ยมีถึง สาม perk กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ perk แรกครับเสียงแหบดังครับ perk นี้จะทำให้เสียงหายใจและเสียงเจ็บของผู้รอดชีวิตนะครับส่งเสียงดังขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นใน พี ซี ก็ไม่ได้มีผลอะไรเยอะมากนะครับ แต่พอเป็นในมือถือเนี่ยมันจะมี mechanic ที่เป็นขีดบอกทิศทางของเสียงนะครับ เพื่อให้ฆาตกรที่ไม่ได้ใส่หูฟังเล่นง่ายขึ้นนะ ซึ่งการใส่ perk นี้ไปเนี่ยจะทำให้ขีดนั้นนะมีระยะไกลมากขึ้นนะครับ หรือง่ายๆก็คือเราสามารถรู้ตำแหน่ง survivor ที่เนียนอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยได้ง่ายขึ้นเข้าไปอีกนะครับ สำหรับ perk ที่สองครับรักตัวกลัวตายครับ perk นี้นะครับผมบอกเลยว่าน่าจะ meta เลยนะ ก็คือไม่มีผู้รอดชีวิตบาดเจ็บใกล้ตายหรือถูกแขวนบนตะขอเนี่ยผู้รอดชีวิตทุกคนจะมีความเร็วในการซ่อมแซมทำลายหรือชาลางโทเทมช้าลงนะครับ ซึ่งถ้าเจ็บ สี่ คนเนี่ยก็สี่ stack คูณเข้าไปเลยนะ สำหรับ perk ถัดมาครับเป็น perk มอง heal นะครับก็เวลามีผู้รอดชีวิตกำลังรักษาเนี่ยไม่ว่าจะ heal ตัวเองหรือ heal เพื่อนอยู่เนี่ยเราจะสามารถมองเห็นได้นะครับ ก็เห็นตัวละครมันทั้งเก่งทั้งโกง และ perk ก็ดีถึงสาม perk ขนาดนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้ผู้เล่นใหม่ซื้อนะครับ เพราะว่ามันเล่นยากมากๆนะครับ ถ้าแบบซื้อมาแล้วเนี่ยผมกลัวว่าจะเล่นเกมนี้ไม่สนุกเอานะ ผมว่าไปซื้อตัวอื่นก่อนกันดีกว่านะครับ ต่อมาครับตัวละครอย่าง The Hag ครับ The Hag มีความสามารถในการวาดตราสัญลักษณ์ไว้บนพื้นนะครับ และไม่มีผู้รอดชีวิตอยู่ใกล้ๆนะครับ ตราสัญลักษณ์นั้นจะโผล่ออกมานะครับ jump scare ผู้รอดชีวิตคนนั้นนะครับ และ The Hag ยังสามารถ warp ไปหาร่างโคลนตัวนั้นได้นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมให้อยู่ tier สองเลยนะจาก skill ของมันเนี่ยแล้วก็ตัวละครตัวนี้สามารถแก้ทางได้ด้วยการกดนั่งย่อนะครับตาสัญลักษณ์นั้นจะไม่ทำงานนะหรือว่าเราจะเอาไฟฉายไปชี้ที่ตาสัญลักษณ์นั้นนะครับจะทำเป็นการทำลายทันทีเลยนะครับสำหรับ perk ของตัวละคร The Hag ครับเด่นๆทั้งสาม perk เลยนะก็ เป็น perk ประเภทคำสาปทั้งสาม perk เลยนะครับ perk ประเภทคำสาปคืออะไรนะครับก็คือใน map เนี่ยจะมีสุ่มเกิดโทเทมทั้งหมดห้าอันนะครับและเมื่อมีฆาตกรเอาโทเทมประเภทคำสาปไปเนี่ยจะสุ่มหนึ่งในห้าอันนั้นนะครับเป็นโทเทมไฟนะครับซึ่งโทเทมไฟนั้นก็เปรียบเสมือนตัวแทนของ perk นี้นะถ้าเกิดโทเทมไฟนั้นถูกทำลายนะครับ perk นี้ก็จะถูกปิดการใช้งานไปด้วยนะครับสำหรับคำสาปสัญลักษณ์ที่สามนะครับ perk นี้ครับเมื่อฆาตกรนะครับตีผู้รอดชีวิตคนนั้นนะครับจะทำการติดสถานะตาบอดนะครับซึ่งสถานะตาบอดเนี่ยก็คือทำให้ผู้รอดชีวิตคนนั้นเนี่ยไม่สามารถมองออร่าอะไรได้เลยนะครับแม้กระทั่งเพื่อนล้มหรือเพื่อนโดนแขวนเนี่ยทำให้มีผลมากๆต่อการกดโซโล่นะครับผมบอกเลยการที่แบบคุณกดโซโล่ไปเจอฆาตกรโดน perk นี้ไปแล้วแบบเพื่อนโดนตีล้มที่ไหนไม่รู้เนี่ยหรือว่าเราโดนแขวนเนี่ยแล้วเพื่อนไม่รู้เนี่ยก็อาจจะหาเราไม่เจอช่วยไม่ได้นะครับยิ่งเป็นด่านยากๆเลยเนี่ยสำหรับ perk ถัดมาครับ Hex Ruin ครับก็คือ perk นี้เนี่ยมีความสามารถในการเมื่อผู้รอดชีวิตนะครับไม่ได้แตะเครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นอยู่นะครับความคืบหน้าของเครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นจะลดลงเรื่อยๆจนเหลือศูนย์เลยนะครับวิธีการแก้ก็ต้องหาโทเทมให้เจอแล้วนะหรือไม่ก็ต้องปั่นเครื่องนั้นให้เสร็จไปเลยแบบห้ามปล่อยมือนะครับไม่งั้นก็ปล่อยไปสักพักก็ลดหมดแล้วต่อมาครับกับ perk คำสาปกลืนกินความหวังครับสำหรับ perk นี้นะครับมีความสามารถก็คือเมื่อผู้รอดชีวิตเนี่ยถูกช่วยจากตะขอนะครับโดยที่เราอยู่ห่างจากตะขอนั้นเนี่ยยี่สิบสี่ เมตรออกไปนะครับเราจะได้รับหนึ่งโทเค็นนะครับและเมื่อเราได้รับสองโทเค็นนะครับภายในสิบวินาทีหลังจากแขวนผู้รอดชีวิตบนตะขอนะครับจะวิ่งไวขึ้นนะเป็นเวลาสิบวินาทีกันเลยทีเดียวและเมื่อครบสามโทเค็นครับผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับจะติดสถานะปลอดกำบังครับสถานะปลอดกำบังอะไรก็คือตีทีเดียวล้มครับแม้ว่าเราจะเลือดเต็มหลอดก็ตามนะก็จะตีทีเดียวล้มเลย ก็สำหรับห้าโทเค็นนะครับเราจะสามารถฆ่าผู้รอดชีวิตด้วยมือเปล่านะครับหรือว่าโมลิได้เลยนะก็คือตีล้มโมลิได้เลยปกติโมลิเนี่ยเราต้องแขวนผู้รอดชีวิตสูงถึงสองครั้งเลยนะก็คือแขวนอีกรอบเขาก็ตายแล้วแต่เราก็มากดโมลิอะไรมาเนี่ยอันนี้ก็ทำให้แบบคนที่ยังไม่เคยโดนแขวนเนี่ยสามโทเค็นโดนตีล้มห้าโทเค็นฆ่าตายได้เลยนะครับแต่ก็เป็น perk คำสาปนะจะดูโกงไงเดี๋ยวโดนก็โดนพังได้อยู่ดีนะครับต่อมาครับตัวละครอย่าง The Clown ครับความสามารถของ The Clown นะครับคือปาขวดแก๊สพิษนะครับซึ่งแก๊สพิษเนี่ยมีให้เลือกถึงสองอันนะครับก็คือแก๊สพิษ slow กับแก๊สพิษที่เป็นความเร็วนะครับก็คือผู้ที่อยู่ในแก๊สพิษเนี่ยจะได้ รับเอฟเฟกต์นะครับเหมือนกันทั้ง Sur และ Killer นะครับก็คือสีชมพูเนี่ยจะเป็น slow สีเหลืองจะเป็นความเร็วนะครับซึ่งสีชมพูเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้รอดชีวิตโดนเนี่ยจะเกิดอาการหน้าเบลอด้วยนะซึ่งหลักๆเนี่ยมันไม่ได้มีผลหรอกหน้าเบลอคนที่เล่นเก่งๆเขาก็พอรู้ทิศอยู่แล้วแหละแต่ว่าหลักๆคือมัน lag ครับท่านผู้ชมนี่แหละความโกงของ The Clown นะผมเลยให้มันอยู่ tier สามเลยนะไม่งั้นผมก็จะให้ tier ธรรมดาแล้วนะครับตัวนี้หยอกๆนะครับจริงๆมันก็เก่งจริงแหละถ้าเกิดแบบจุดพวกนั้นแบบไม่มีหน้าต่างหรือว่ารอบวนมันสั้นเนี่ยโดน The Clown ตีสบายๆเลยนะ The Clown นะครับมี perk เด่นๆอยู่สอง perk นะครับสำหรับ perk แรกครับชะงงครับหรือกั้นหน้าต่างนะครับจะทำให้ความเร็วในการข้ามหน้าต่างของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นและเมื่อเราข้ามหน้าต่างไปแล้วเนี่ยเราจะมี Entity มาปิดกั้นหน้าต่างนั้นไว้นะครับทำให้ Survivor ไม่สามารถกระโดดข้ามหน้าต่างนั้นได้นะครับซึ่งปิดได้แค่ครั้งละหนึ่งจุดเท่านั้นนะครับ perk เด่นอีก perk หนึ่งนะครับกับเพลงกล่องเด็กหรือกระทืบเครื่องแรงนะครับ perk นี้จะมีความสามารถเมื่อเราแขวนผู้รอดชีวิตไปแล้วนะครับ เราจะสามารถไปกระทืบเครื่องปั่นไฟนะครับทำให้เครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นสูญเสียความคืบหน้าทันที ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบลดไปเลยนะครับ จากที่มีอยู่นะไม่ใช่แบบจากร้อยนะครับจากที่มีอยู่เท่าไหร่ก็ลดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็ลดลงเรื่อยๆนะครับผมอธิบายเฉพาะ perk เด่นๆนะครับเพราะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินนะครับก็ผมบอกเลยว่าสำหรับใครที่อยากเป็น main ฆาตกรนะครับผมแนะนำเป็นตัวแรกที่ให้ซื้อเลยนะครับสำหรับตัวตลกเพราะ perk กั้นหน้าต่างเนี่ยมันใช้ได้ดีมากๆสำหรับฆาตกรเดินตีธรรมดานะแถมกระทืบเครื่องแรงเนี่ยก็ยังเป็น perk ยื้อเกมที่ดีมากๆรองจาก Ruin อีกอันหนึ่งเลยนะสำหรับตัวต่อมาครับอย่าง The Plague ครับ The Plague มีความสามารถนะครับในการพ่นอ้วกนะครับซึ่งผู้รอดชีวิตที่ติดเชื้อเนี่ยจะเป็นการเก็บ stack นะเมื่อ stack ครบแล้วเนี่ยจะทำให้ผู้รอดชีวิตคนนั้นติดเชื้อและเจ็บตลอดเวลาเลยนะครับไม่สามารถฮิวได้นะครับและเอฟเฟกต์ติดเชื้อเนี่ยยังสามารถติดได้ทั้งตู้ทั้งเครื่องปั่นไฟหน้าต่างและไม้ต่างๆได้หมดเลยนะครับซึ่งผู้รอดชีวิตนะครับสามารถล้างการติดเชื้อนี้ออกได้นะครับโดยมันจะมีแท่นให้ล้างอยู่นะแต่การล้างนะครับทำให้ฆาตกรนะครับสามารถมาเก็บจุดที่เราล้างนะครับเพื่อเป็นอัปเกรดอ้วกได้นะซึ่งจากปกติจะอ้วกเพื่อติดเชื้ออย่างเดียวเนี่ยอ้วกของเราจะมี damage นะครับทำให้เจ็บได้เลยนะครับแถมเป็น เอ โอ อี อีกด้วยนะซึ่งวิธีการแก้ทางของมันเนี่ยมันก็ง่ายมากๆเลยนะครับก็แค่เราไม่ต้องล้างอ้วกนะจากนั้นเราก็จูไปครับเพราะความสามารถที่เหลือของมันก็แค่เดินตีธรรมดานะครับแต่ว่าเนื่องจากพอเป็นอย่างนี้เนี่ยทางตัวเกมก็เลยมีอัปเดตอัปเดตดึงขึ้นมานะครับทำให้เริ่มเกมมาเนี่ยมีอ้วกแดงนะครับหรือบอกว่าที่ล้างเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยู่หนึ่งอันนะครับให้ฆาตกรไปเก็บได้เอาไว้กันผู้นี้แหละเวลาคนที่แก้ทางเป็นแต่ถามว่าวิธีการแก้ทางต่อจากนั้นเป็นไงก็พอเขาเก็บอ้วกแดงมาแล้วก็หลบไปเลยครับซ่อนจนกว่าอ้วกแดงนั้นจะหมดนะครับหรือว่าถ้าเกิดมีคนล้มไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปช่วยคนนั้นนะครับปล่อยไปเลยครับเพราะเราถ้าไปช่วยเนี่ยเราก็จะล้มหมดซะเองนะครับด้วยการแก้ทางแบบนี้เนี่ยผมเลยให้มันอยู่ tier สี่นะครับถ้าเกิดเจอคนมาเป็นตี้นะแต่ถ้าเกิดในทางกลับกันเนี่ยเรากดโซโล่นะครับแล้วไปเจอฆาตกรตัวเนี่ยหรือว่าเพื่อนเราเล่นไม่เป็นเนี่ยมันจะเป็นการโกงมากๆเลยนะฆาตกรตัวนี้จะขึ้นไปแบบ tier สองได้เลยนะครับสำหรับ perk ที่เด่นๆของ The Plague นะครับก็คือกั้นเครื่องนั่นเองนะครับก็คือ perk เนี่ยความสามารถก็คือเมื่อเริ่มเกมเนี่ยเครื่องปั่นไฟสามเครื่องที่ไกลที่สุดจากตัวเราเนี่ยจะถูกกั้นเอาไว้นะครับ ตามเวลาที่กำหนดนะ ก็คือเครื่องปั่นไฟพวกนี้ผู้รอดชีวิตจะไม่สามารถปั่นได้เลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดใครเล่น Dead by เนี่ยก็จะรู้ว่าเริ่มเกมมาเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ใส่ perk เนี่ยไปอะเราตีล้มหนึ่งคนอะเรามีโอกาสโดนปั่นไฟถึงสองเครื่องเลยนะหนึ่งหรือสองเครื่องเลยนะหนึ่งนี่คือแบบปกติมากสองเครื่องนี่ก็มีโอกาสนะ แต่ถ้าเกิดเราใส่ perk เนี้ยไปอะโอกาสที่จะถึงสองเครื่องมันยากมากๆเลยนะ อาจจะแค่หนึ่งเครื่องนี่คือแบบสุดๆแล้วนะครับ สำหรับตัวละครต่อมานะครับก็คือฮิวิลี่ครับฮิวิลี่ครับก็คือจะใช้เลื่อยนะครับความสามารถก็คือเมื่อเรากดใช้เลื่อยเนี่ย มันก็จะพุ่งไปข้างหน้านะครับ เมื่อชนสิ่งกีดขวางเช่นไม้หรือประตูเนี่ยก็จะพังได้เลย เมื่อชน Survivor นะครับก็จะทำให้นอนได้เลยนะครับ มันก็เลยจะเป็นการโกงมากๆนะครับ ก็เลยมีระบบ Overheat เพิ่มขึ้นมานะครับ Overheat เนี่ยมันก็คือเมื่อเราใช้เลื่อยไปเรื่อยๆเนี่ยหลอด Overheat จะเต็มนะครับ แล้วพอหลอดเต็มเนี่ยเราจะไม่สามารถกดใช้เลื่อยได้เลยนะจนกว่าหลอด Overheat จะหมดนะครับ จากความสามารถเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าไม่มีหลอด Overheat ผมก็จะให้ tier หนึ่งแล้วนะ แต่พอมันมีอันนี้เข้ามาบวกกับ mechanic จากมือถือเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า NetEase เนี่ยจะทำให้ปรับให้เลี้ยวง่ายเหมือนในเซิร์ฟนูนไหมนะ ถ้าเกิดว่าปรับให้เลี้ยวง่ายเหมือนในเซิร์ฟนูนก็จะเก่งมากๆเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่ายังเลี้ยวยากเหมือนเดิมอยู่ก็จะอยู่ tier สองแบบนี้ต่อไปนั่นแหละครับ ก็ผมขอไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ ต่อจากนี้ไม่ได้ขึ้นภาพแล้วนะ perk ที่เด่นๆของฮิวิลี่ก็จะมีการ stun นะครับ ตัวละครตัวต่อมาครับกับ Trapper นะครับสำหรับตัวละคร Trapper เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Trapper เพราะฉะนั้นความสามารถคือวางกับดักนะครับ โดยกับดักจะสุ่มเกิดตาม map ถือได้มือเราได้แค่หนึ่งอันนะ ซึ่งมันเสียเวลาในการเดินเซตนะครับผมเลยให้มันอยู่ใน tier สี่นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปเจอผู้รอดชีวิตที่มาเป็นทีมเนี่ยเขาจะแจ้งตำแหน่งกับดักกัน แล้วก็มาไล่ปลดดินนะทำให้กับดักของเราแทบไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะกลายเป็นฆาตกรเดินตีธรรมดาแล้ว แต่ว่าในทางกลับกันเหมือนเดิมครับกับ The Plague เลย ถ้าเกิดว่าเรากดโซโล่เนี่ยไปเจอฆาตกรตัวนี้เข้าแล้วแบบเพื่อนมันไม่ได้คุยกันอยู่แล้วไงโซโล่จะไปคุยกับใครได้ใช่ไหมไม่ได้อยู่ใน Discord กันทั้งเซิร์ฟนี่นั่นแหละครับก็จะทำให้ tier ของ Trapper เนี่ยขยับมาเป็น tier สองได้เหมือนกันเลยนะการที่แค่ไม่แจ้งตำแหน่งเนี่ยสำหรับ perk ที่น่าสนใจของ Trapper ก็จะเป็นกระทืบไวนะที่ทำให้มาอยู่ในสำหรับตัวต่อมาครับอย่าง The Spirit ครับ The Spirit ครับจะมีความสามารถในการเข้า phase นะครับซึ่ง phase เนี่ยจะทำให้เราไม่สามารถมองเห็นรอยเลือดและตัวผู้รอดชีวิตได้นะแต่คงได้ยินเสียงและเห็นรอยเท้าอยู่นะครับซึ่งความสามารถของมันเนี่ยเราจะวิ่งไวขึ้นมากๆเลยนะใน phase เนี่ยทำให้เราสามารถเข้าไปตีผู้รอดชีวิตได้ และในบอกอย่างถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน phase ผู้รอดชีวิตก็ยังไม่เห็นเราเหมือนกันนะครับจะเห็นแค่ร่างหลักของเรานะครับตอนที่กดเข้าออก phase บางทีรู้ตัวอีกทีเราก็จะมาโผล่ข้างหลังแล้วนะทำให้ผมก็เลยให้ฆาตกรตัวนี้เป็น tier หนึ่งเลยนะสำหรับ perk ที่เด่นๆนะครับก็จะมี perk ไม้แตกนะครับก็คือเมื่อเราทำลายไม้ตามจำนวนที่กำหนดเนี่ยเวลาเราโดน Survivor พับไม้ stun เนี่ยเราจะ stun แต่ว่าไม้นั้นนะครับจะถูกพังไปด้วยนะครับ auto เลยโดยที่เราไม่ต้องมากระทืบทีหลังนะ อีก perk หนึ่งครับอย่างที่ดินผีสิงครับซึ่งอันนี้เป็นโทเทมไฟหลอกนะครับจากปกติโทเทมไฟคือ perk โกงใช่ไหมแต่เนี่ยจะหลอกไว้มีสุ่มเกิดถึง สอง อันเลยนะ เมื่อ Survivor ไปถอนเนี่ยจะทำให้ติดสถานะเปราะกำบังหรือตีทีเดียวล้มนั่นเองนะครับสำหรับตัวละครต่อมาครับอย่าง The Doctor นะครับ The Doctor จะมี สอง skill นะครับเอา skill ปกติก่อนแล้วกันนะครับจะเป็นการปล่อยสายฟ้านะครับไปข้างหน้านะครับผู้รอดชีวิตที่โดนสายฟ้านะคะจะไม่สามารถกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ความสามารถนี้เนี่ยจะยังเก็บ stack ที่ตัว Survivor ด้วยนะครับมีถึง สาม ขั้นเลยนะโดยที่เอฟเฟกก็จะมีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหลอก skill check กับหลังอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อีก skill หนึ่งครับเป็น skill ulti นะครับจะทำการช็อตไฟฟ้าไปรอบๆตัวในระยะที่ไกลมากๆเลยนะผู้รอดชีวิตที่โดนเนี่ยก็จะทำการกรีดออกมาด้วยนะครับทำเป็นการระบุตำแหน่งเลยนะสำหรับ perk เด่นๆของ The Doctor นะครับก็จะมี Monitor นะครับความสามารถก็คือเวลาเราไม่ได้ไล่ล่าเนี่ยเสียงหัวใจเราลดลง แปด เมตร แต่ถ้าเราไล่ล่าเนี่ยเสียงหัวใจเราจะเพิ่มขึ้นนะครับก็เอาไว้เข้าถึงตัว Survivor ก่อนที่เขาจะรู้ตัวได้ดีมากๆเลยนะอีก perk หนึ่งครับเป็น perk ที่จะช่วยให้เรากระทืบเครื่องได้แรงขึ้นนิดนึงนะครับซึ่งความสามารถเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่อีกความสามารถหนึ่งก็คือผู้รอดชีวิตนะครับที่มาแตะเครื่องปั่นไฟเครื่องนี้นะจะได้รับ skill check skill check หนึ่งครับซึ่งมีความยากมากๆเลยนะสำหรับผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือเครื่อง lag เนี่ยกดโดนยากมากๆเลยนะและแน่นอนครับพอกดไม่โดนเครื่องก็ระเบิดนะครับทำให้ความคืบหน้าลดลงไปอีก แล้วก็ผู้ฆาตกรรู้ตำแหน่งนะตัวต่อมาครับ The Trickster ครับตัวนี้ยังไม่เข้าเซิร์ฟ NetEase นะครับยังอยู่แค่ใน ยู เอส นะแต่ผมก็เดาว่าเป็นตัวต่อไปที่น่าจะเข้าเนี่ยแหละแล้วความสามารถของ Trickster ก็คือการปามีดนะครับเมื่อปามีดใส่ผู้รอดชีวิตเนี่ยจะครบ stack นะก็จะเป็นการทำให้ผู้รอดชีวิตเจ็บนะซึ่งมีดมันปารัวมากๆเลยนะครับสำหรับ perk เด่นๆของ Trickster นะครับก็จะมี perk โทเทมไฟนะครับซึ่งโทเทมไฟอันนี้เนี่ยมีความสามารถก็คือเมื่อผู้รอดชีวิตกระโดดข้ามหน้าต่างเนี่ยจะมี Entity มากั้นเลยนะครับไม่ต้องไปกระโดดเองเหมือนของตัวตลกนะแต่แน่นอนครับในเมื่อมันโกงขนาดนี้เป็น perk โทเทมไฟโดนทำลายได้นะตัวต่อมาครับ The Legion ครับ The Legion นะครับมีความสามารถนะครับเมื่อกดใช้ skill นะครับจะวิ่งไวเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะแบบวิ่งแซงเซอร์ได้เลยแล้วกันนะครับและแถมร่างนี้นะครับยังสามารถกระโดดข้ามแผ่นไม้ได้อีกนะครับและกระโดดข้ามหน้าต่างไวมากๆเลยนะเมื่อเราตีผู้รอดชีวิตนะครับจะไม่สามารถทำให้ล้มได้นะครับแต่เมื่อเราตีแล้วเจ็บเนี่ยจะทำให้ผู้รอดชีวิตนะครับติดสถานะที่เวลาเกจของสถานะนั้นหมดนะครับจะทำให้ล้มทันทีเลยนะซึ่งสถานะนั้นนะครับจะไม่ลดนะครับหากถูกไล่ล่าอยู่นะสถานะนั้นสามารถกดรักษาตัวเองได้นะครับเพื่อทำให้สถานะนั้นหมดไปนะครับและเมื่อเราตีผู้รอดชีวิตด้วย skill นี้นะครับจะทำให้ skill นี้นะครับ reset cooldown กลับมาเต็มหลอดใหม่นะครับแล้วเราก็ไปไล่ตีคนอื่นได้ เพราะเมื่อเราอยู่ในร่างนี้นะครับเราจะเหมือนเป็นการเปิด wallhack เลยนะครับจะมีสัญญาณฆาตกรเนี่ยกระพริบกระพริบอยู่ที่ตัว Survivor นะครับที่อยู่ในรัศมีของมันนะเป็นการบอกตำแหน่งนะครับพูดมาขนาดนี้ดูเหมือนจะโกงใช่ไหมครับแต่อย่างที่บอกครับ skill นี้ไม่สามารถทำให้ผู้รอดชีวิตล้มได้ด้วยการตีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายเราจะตีผู้รอดชีวิตให้ล้มเนี่ยเราก็ต้องกลับมาเดินตีปกติในการทำให้ล้มอยู่ดีนะครับตัวนี้ก็จะมี Impact มากๆในการไล่ sur ที่เป็นแบบตี้หัดเล่นใหม่ๆ หรือกดโซโล่เหมือนเดิมเลยนะ ส่วนใหญ่ฆาตกร tier สี่เนี่ยเก่งทั้งนั้นนะครับตอนเจอเซอร์โซโล่นะไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะ แต่แค่เจอเจอเล่นเป็นทีมเนี่ยเราสู้ยากมากๆแค่นั้นเองครับ perk ที่น่าสนใจของ The Legion นะครับก็คือความสามารถเนี่ยก็คือเวลาที่มี Survivor ปั่นไฟอยู่ด้วยกันนะครับสองคนหรือมากกว่า เครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นจะแสดงออร่าเป็นสีเหลืองออกมานะครับทำให้เรารู้ตำแหน่งของ sur ที่กำลังปั่นไฟอยู่แล้วเดินไปได้เลยนะตอนต้นเกมอะไรเงี้ยก็สำหรับตัวละครต่อมาครับกับ The Huntress นะครับ The Huntress ความสามารถคือการปาขวานนะครับซึ่งขวานที่ปาออกไปเนี่ยเมื่อโดนนะครับจะเป็นการเจ็บทันทีเลยนะขวานไม่ได้รัวเท่าของ The Trickster นะแต่ก็ปาทีเดียวเจ็บโดยไม่ต้องแบบยิงรัวๆเหมือน Trickster นะก็เหมือนเป็น snipe ส่วน Trickster ก็เป็นปืนกลนะครับแต่ขวานเนี่ยมันไม่ได้ปาตรงๆนะครับมันปาเป็น projectile นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวเกม เอฟ พี เอส นะครับใช้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับ Huntress นะครับสำหรับ tier perk ของ สี่ ตัวล่างนี้ผมขอไม่พูดเลยแล้วกันนะครับสำหรับความสามารถ perk ของมันนะครับเพราะมันแบบไม่ค่อยมีอะไรนะแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันก็เล่นได้นะครับสำหรับตัวต่อมาครับอย่าง The Twin ครับ The Twin นะครับเป็นฆาตกรที่ยังไม่เข้าในเซิร์ฟ SEA นะแล้วก็น่าจะยังไม่เข้าเร็วๆนี้ด้วยเช่นกันนะครับความสามารถของตัวละครนะครับคือเราจะมีแฝดอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเล็กๆนะซึ่งถ้าเกิดเราโจมตีผู้รอดชีวิตที่เลือดเต็มด้วยแฝดเนี่ยมันจะเป็นการเกาะหลังนะครับและผู้รอดชีวิตที่อยู่ใกล้ๆหรือและตัวนั้นเนี่ยจะเป็นการบอกตำแหน่งด้วยนะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้แฝดโจมตีผู้รอดชีวิตที่บาดเจ็บอยู่เนี่ยจะเป็นการล้มทันทีเลยนะแล้วเราก็สามารถวิ่งไปไล่ล่าต่อได้เพราะตัวแฝดของเราเนี่ยมันไม่มีเสียงหัวใจนะครับแต่ทางกลับกันเราก็จะมองไม่เห็นรอยเท้าของ sur ตอนอยู่ในร่างแฝดด้วยนะครับซึ่งเราสามารถสับไปสับมาระหว่างสองตัวนี้ได้เลยนะครับตัวต่อมาครับ The Wraith ครับ The Wraith มีความสามารถในการหายตัวนะครับซึ่งหายตัวของ The Wraith เนี่ยเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะมันจะเห็นลางๆอยู่นิดนึงนะแต่ในร่างหายตัวของเราเนี่ยจะเป็นการซ่อนเสียงหัวใจนะครับทำให้เราสามารถไปถึงตัว Survivor ก่อนที่เขาจะรู้ตัวได้แน่นอนนะครับและเมื่อเราออกจาก phase นะครับตัวเราจะพุ่งไวนิดหนึ่งนะครับต่อมาครับ The Oni นะครับ The Oni ครับจะมีความสามารถเมื่อเราตีผู้รอดชีวิตที่เลือดเต็มนะครับเราจะเป็นการเก็บ stack เลือดนะครับและเมื่อ stack เลือดเราเต็มหลอดเนี่ยเราสามารถเปิด ulti ได้นะก็คือสามารถพุ่งได้เลยนะครับแล้วก็การโจมตีของเราจะเปลี่ยนเป็นกลายเป็นตีทีเดียวล้มนะครับซึ่งถามว่ามันเก่งมากๆเลยนะในร่างเนี่ยแล้วแถมคุมง่ายกว่าตัว Hillbilly แต่ทำไมอยู่ถึง tier สี่ล่ะเพราะว่า ก่อนที่เราจะแปลงร่างนี้ได้นะครับ เราต้องไปไล่ตีผู้รอดชีวิต ซึ่งการไล่ตีของเราเป็นการเดินตีธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเอาตัวเดินตีธรรมดาไปตีผู้รอดชีวิตแล้วแบบถึง สอง คนนะไม่ใช่ลมนะ มันต้องตีถึง สอง คนนะถึงจะเปิด ulti ได้ ซึ่งมันยากมากๆเลยนะครับ แล้วแถมตอนเซิร์ฟ beta เนี่ยที่ผมได้ไปเล่นมานะครับ ไม้เยอะมากๆ ไม้เยอะเป็นไอเดนเลยอ่ะ คืออย่างยามาโอกาใน beta ครั้งที่แล้วอ่ะ สามารถจุกได้แบบรอบ map อะถ้าเกิดฆาตกรเดินเฉยๆนะ แบบผมให้วนรอบ map ได้ทั้งวันนะเอาจริงๆ ก็สำหรับของ Killer ก็จะมีประมาณนี้นะ ต่อไปจะเป็นของ Survivor นะครับ ก็สำหรับฝั่ง Sur นะครับ ผมจะพูดเฉพาะ perk เด่นๆของตัวละครตัวนั้นเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวแรกครับอย่างเดวิดคิงครับเดวิดคิงมี perk เด่นๆก็คือ perk ตายยากนะครับเป็น perk ที่สามารถเมื่อเราเจ็บเนี่ยเราจะ dash ได้หนึ่งทีนะซึ่งดีมากๆสำหรับการจู๊กเลยนะครับแล้วก็ยังมีอีก perk หนึ่งครับเป็น perk ที่ช่วยให้เพิ่มแต้มนะเอาไว้ฟาร์มสำหรับผู้เล่นที่เริ่มเล่นแรก ๆ ได้เลยนะครับต่อละครตัวต่อมาครับอย่างเจคปาร์คครับเจคปาร์คมี perk ที่จะทำให้เราไม่มีเสียงร้องนะครับก็คือทั้งเสียงหายใจทั้งเสียงเจ็บเนี่ยลดลงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับเอาไว้ใช้ในการจูก็ได้นะหรือจะเอาไว้เล่นเนียนก็ได้นะครับต่อมาครับ The White ครับ The White มี perk พิสูจน์ตนครับซึ่ง perk นี้จะทำให้เมื่อผู้รอดชีวิตปั่นไฟด้วยกันนะครับจะทำให้ปั่นไฟเร็วขึ้นมากๆเลยนะแถมได้แต้มเพิ่มอีกต่างหากนะครับ เป็น perk ที่ถูกแบนในการแข่งขันใหญ่ๆหลายๆที่เลยนะต่อมาครับอดัมฟรานซิสครับอดัมฟรานซิสมีความสามารถ perk ที่สามารถดิ้นหลุดออกจากตะขอเองได้นะครับถ้าเกิดว่าเราช่วยเพื่อนอย่างปลอดภัยไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับและอีก perk หนึ่งนะครับจะทำให้เวลาเรา heal เนี่ยจะมี skill check พิเศษขึ้นมานะครับซึ่งเมื่อกด skill check นี้เนี่ยจะได้รับโทเค็นนะซึ่งช่วงแรกๆที่โทเค็นน้อยเนี่ยการกด skill check ทำให้เกจ heal เราลดลงนะแต่เมื่อโทเค็นเก็บครบห้าแล้วเนี่ยกดทีเดียวนี่เต็มหลอดได้เลยนะครับก็ต่อมาครับมิเคล่าครับมิเคล่ามีความสามารถ totem boon นะครับซึ่งเป็น perk ชนิดใหม่เลยนะก็คือเหมือนโทเทมไฟแต่อยู่ฝั่ง Sur นั่นแหละซึ่ง totem boon ของมิเคล่ามีเด่นๆอยู่ประมาณสองอันนะครับอันแรกครับเมื่อเรา boon totem เนี่ยจะทำให้คนที่อยู่ใน totem heal ตัวเองได้และ heal เร็วขึ้นอย่างมากเลยนะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับจะทำให้ killer ที่อยู่ใน totem boon นะครับจะทำให้มองไม่เห็นรอยเท้า Sur ที่อยู่ใน boon และไม่เห็นออร่าด้วยนะครับบอกเลยว่าโกงมากๆพวก perk meme นี่ผมจะเอาไว้ท้ายสุดเลยนะเพราะฉะนั้นขึ้นมาบรรทัดใหม่ก่อนอย่างเมกโทมัสครับเมกโทมัสมี perk sprint นะครับเมื่อเราวิ่งจะทำให้วิ่งเร็วเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะแล้วก็จะติด cooldown เหมือนกับ perk ตายยากของเดวิดคิงเลยนะครับแล้วก็อีก perk หนึ่งเป็นอะดรีนาลีนครับเมื่อปั่นไฟครบเนี่ยเราจะทำการ heal ขึ้นมาหนึ่งขั้นและวิ่งเร็วด้วยนะครับต่อมาครับเนียคาสันครับเนียมีความสามารถ perk ย่อไวนะครับเมื่อเรากดย่อเนี่ยปกติมันจะเดินช้าใช่ไหมแต่ของเนียเนี่ยจะวิ่งไวเจอชาวบ้านเขาเวลาย่อนะครับเลข perk คือ balance ครับ balance ครับเมื่อเราตกจากที่สูงนะครับเราจะสามารถวิ่งไวนะครับเหมือนของเม็กเลยที่เป็น sprint นะและแน่นอนครับติด cooldown แบบเดียวกันนะครับทำให้ perk พวกนี้มันทับกันนะครับต่อมาครับยูอิชิมุระครับความสามารถ perk ที่เด่นๆนะครับก็จะมียกไม้นะครับแต่อันนี้ค่อนข้างจะมีนิดนึง แต่อีก perk หนึ่งเนี่ยก็คือเวลาเราโดนตีนะครับ หกสิบ วิต่อจากนี้นะครับเราจะไม่มีรอยเท้าเลยนะครับรอยเลือดก็ไม่มีนะครับแล้วก็จะวิ่งฉีกออกมาแล้วเมื่อเราฮิวเต็มนะครับเวลาก็จะหยุดอยู่แค่นั้น แล้วเราก็เวลาโดนตีอีกก็จะนับ cooldown ต่อจากเดิมนะต่อมาครับเฟิงหมินครับเฟิงหมินมี perk ที่สามารถเวลาเรากระโดดหน้าต่างเนี่ยจะวิ่งไวนะครับเหมือนพวก sprint balance และตายยากเลยนะติด cooldown แบบเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น perk มันทับกันนะครับ ต่อมาครับในตัวของเอสครับเอสเนี่ยที่ให้ recommend นะครับ เพราะว่ามันมี perk ที่เวลา search กล่องนะครับ เราจะได้ add-on ติดมากับ item ด้วยนะ ซึ่งเอาไว้ใช้ฟาร์มของในช่วงแรกได้ดีมากๆเลยนะ ต่อมาครับตัวของเคสครับ ตัวของเคสมี perk ที่สามารถมองไม้มองหน้าต่างได้นะครับ และอีก perk หนึ่งนะครับ เวลาเรากระโดดหน้าต่างนะครับ จะทำการลบรอยเท้าของเราออกนะครับ ก็ทำให้วิ่งฉีกแบบเนียนๆได้เลยนะ
ต่อมาครับในส่วนของตัวละครคอเดตครับคอเดตมี perk ที่สามารถ heal ตัวเองได้นะครับเอาไปใช้ในการเล่นโซโล่ในช่วงแรกนะครับเนื่องจากเราอาจจะยังมีกล่องพยาบาลไม่พออะไรอย่างนี้ การกดโซโล่ไปก็มีตัวเอง heal ให้ก็ดีกว่าให้เพื่อน heal อย่างหนึ่งก็คือ ไม่ต้องไปวิ่งตามหาเพื่อนนะบางทีเพื่อนไม่รู้งานไม่ฮิวให้เราอีกอะไรประมาณนี้นะครับ
ต่อมาครับอียุนจินครับอียุนจินมี perk ที่เวลาเราพับไม้ตันฆาตกรเนี่ยเราจะวิ่งไวเหมือนพวกเมกเลยนะ แต่ว่าเนื่องจากการที่เราจะพับไม้ตันฆาตกรได้เนี่ยมันเราต้องยืนรอไงไม่งั้นแบบจังหวะมันไม่ได้จริงๆนะไม่งั้นเราก็เสียไม้ฟรีนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวที่เปลืองมากๆเลยในการใส่มา ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเจฟครับเจฟมี perk ที่สามารถปิดออร่าของฆาตกรที่มองตัวเองได้นะครับเวลาฆาตกรมองมานะแต่ใช้ได้แค่ สาม ครั้งต่อเกมเท่านั้น และอีก perk หนึ่งครับเวลาเราออกจากเสาได้เนี่ยเสานั้นจะพังเลยนะแล้วก็ติด cooldown เสาพังนานมากๆนะครับ
เอาไว้กันซ้ำเสาได้นะ แต่ก็นั่นแหละเราใส่มาคนเดียวในทีมก็ไม่มีผลอะไรอยู่ดี
ต่อมาครับตัวของเจโรมิโลครับมี perk ที่แบบมีมมากๆ ซึ่งผมชอบมากๆเลยนะอย่างโดดตู้นะครับคือเวลาเราอยู่ในตู้เนี่ยเราก็โดดสวนออกมา stun ฆาตกรแป๊บเดียวจริงๆนะเพราะฉะนั้นการเล่น perk นี้นะครับก็คือใส่มา สี่ คนในทีม เอาคนล่อที่เหลือไปอยู่ในตู้นะเล่นกันสนุกมากๆเลย ผมไม่แน่ใจว่าในคลิปช่องผมมีไหมแต่ว่าผู้เล่นในทั้งคอมทั้ง มือถือเนี่ยมีเยอะมากให้เลือกดูนะ ก็ไปดูใน YouTube กันได้นะครับ อีกอันครับของเอโรดี้ครับเอโรดี้มา combo กับเมื่อกี้เลยคือเข้าตู้หลอกครับ คือเมื่อกี้เราเข้าตู้ปุ๊บฆาตกรก็จะกลัวตู้และทีเนี้ยเราอาจจะกดของเอโรดี้เข้าตู้หลอกฆาตกรก็อาจจะคิดว่าเราเข้าตู้แล้วไม่กล้าเดินไปแถวตู้นั้นนะครับเพราะกลัวโดดตู้ใส่อะไรประมาณนี้นะปั่นปั่นเอาเรื่องเลย ก็ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ